โอ้คน แม่ไม่อยู่ วันนี้เรามีไอเดีย นี่ไงเป้าหมายของเราคนไปแต่งหน้ากับเครื่องสำอางของแม่กัน นี่ไงทุกคนเราได้มาแล้ว
Wow.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องลิลินจอมป่วน วันนี้เราจะมาแต่งหน้ากับเครื่องสำอางของแม่กันค่ะ เย้ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำแร่นะคะ ให้หน้าเราชุ่มฉ่ำ <laughs> แล้วก็เราจะถูนะคะ เราก็จะได้ผิวฉ่ำๆเลยค่ะ ตอนต่อไปเราใช้ตัวนี้เลย บี บีครีมค่ะ แล้วเราก็ต้องเกลี่ยทั่วหน้ากันเลยค่ะ ได้งานผิวที่สวยมากเลยค่ะทุกคนใช้รองพื้นตัวนี้กันค่ะ เราต้องใช้แป้งเนี่ย warm ครีมก่อนนะคะ อ้วกหน่อยไม่ต้องกลัวเดี๋ยว contour ลงเอง contour ด้วยตัวนี้เลยค่ะต่อไป ต่อของกรอบหน้านะคะ ต่อไปเราก็มาทำของส่วนของจมูกกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำส่วนของเปลือกตากันค่ะ ตอนนี้เราจะมาส่วนตรงกลางนะคะ ต่อไปอายไลเนอร์แต่น้องขีดไม่เป็นก็เลยต้องให้แม่ช่วยขีด เป็นไงบ้างคะทุกคน ต่อไปเราจะมาดัดขนตากัน ก็จะมาใช้ตัวนี้กันเลยค่ะ ไปเราก็จะมาใช้ palette นี้กันค่ะ ไปลิลินจะมาใช้ลิปสติกสามตัวนี้กันค่ะ ตัวแรกเราจะใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ ไปเราจะลง palette นี้กันนะคะ เราจะใช้เป็นสีนี้ค่ะ สุดท้ายเราจะมาบล็อกหน้ากันค่ะ น่าจะได้ฉ่ำทุกวันเลย เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหม ตอนนี้ finish look แล้วค่ะพร้อมที่จะออกข้างนอกแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ คลิปหน้าลิลินจะทำคลิปแต่งหน้าคนรอชมด้วยนะ วันนี้ลิลินไปแล้ว บ๊ายบาย